สวัสดีครับ ที่นี่ช่องคนธรรมดาตามหาพระในตำนานนะฮะ ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงประสบการณ์ที่ผมได้สวดมนต์มานะครับ ซึ่งมีสมาชิกเนี่ยเขา inbox เข้ามา อยากให้ผมทำคลิปแนวนี้ ผมก็เลยมานั่งทำให้นะครับ โดยวันนี้เนี่ยมากับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือของหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน ซึ่งผมได้มาตอนที่ท่านยังยังมีชีวิตอยู่นะฮะ ซึ่งผมก็ไปกราบท่านบ่อยๆนะ แล้วก็หนังสือเล่มนี้ก็ท่านก็แจกที่วัดนะครับ ก็อาจจะมีญาติโยมเนี่ยทำไปสร้างไปนะไปแจกไปวางเป็นตั้งๆ ผมก็ไปหยิบมานะฮะ ซึ่งหลวงพ่อจรัญเนี่ยก็เป็นเป็นคนที่ทำให้ผมเนี่ยอยากสวดมนต์ เพราะว่าผมฟังเทศน์ของท่านน่ะ เห็นว่าเออ เห็นว่าท่านก็เล่านะว่าเออใครที่ไปสวดมนต์ตามที่ท่านแนะนำเนี่ยก็ชีวิตก็ดีทั้งนั้นเลย อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยนะเราอยากดีอยู่แล้วอ่ะ ทุกคนแหละอยากดี อยากเจริญใช่ไหมฮะ ผมก็มาสวดมนต์ตามท่าน ก็เนี่ยได้หนังสือเล่มนี้มานะฮะ ก็สวดเนี่ยทั้งหมดเลย เล่มนี้คือยาว หนังสือดูเหมือนบางนะฮะ แต่ว่าในบทบทหนึ่งเนี่ยมีหลายๆจบ ต้องสวดหลายๆจบอย่างเงี้ยนะฮะ อย่างเช่นอิติปิโสเท่าอายุบวกหนึ่งอย่างเงี้ย ก็คือเป็นชั่วโมงอ่ะ เป็นชั่วโมงเวลาที่จะสวดเนี่ย ผมเนี่ยมันจะมีความรู้สึกคืออึดอัดอ่ะ อึดอัดว่าโอ้โหมันยาวเว้ย เราเห็นหนทางแล้ว เป็นชั่วโมงอ่ะ ทำยังไงดี ทำยังไงล่ะครับ ก็รัวๆไปเลย สวดเร็วๆรัวๆ สวดด้วยใจที่รีบร้อนอยากให้มันเสร็จไวๆอ่ะ เนี่ย เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมเริ่มนะฮะ ผมเนี่ยสวดมา ยี่สิบ กว่าปี สวดแบบเป็นจริงเป็นจังนะ อันนี้ไม่นับรวมเนี่ยกับแบบที่ไปสวดมนต์หน้าเสาธงสมัยเป็นนักเรียนนะฮะ อันนี้คือสวดแบบเป็นจริงเป็นจังเนี่ย ยี่สิบ กว่าปี เริ่มต้นเนี่ยก็สวดด้วยความตั้งใจอย่างนั้นแหละ เราสวดด้วยด้วยความรีบร้อนเลย รัว เสร็จ เอาให้เสร็จ ต้องสวด และสวดอย่างนั้นน่ะ สวดแบบโง่ๆอย่างนั้นน่ะ มาเป็นสิบปีเลยนะฮะ จนมาวันหนึ่งเนี่ย ผม ผมเนี่ยนั่ง เอ่อ ผมจะมานั่งสมาธิต่อจากที่ผมสวดมนต์ ผมนั่งสมาธิเนี่ย ผมรู้สึกว่า เฮ้ย หลังสวดมนต์เนี่ยจริงๆใจเรามันต้องมีสมาธิอยู่บ้าง แต่ว่าพอมานั่งปั๊บเนี่ย ผมรู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องมาเริ่มตั้งแต่ ตั้งแต่หนึ่งอะ ตั้งแต่คณิกะสมาธิอะ แล้วไล่ขึ้นไปอะ ผมก็รู้สึกเอะใจว่า เฮ้ย มันไม่น่าถูกกันแหละ ไอ้การสวดมนต์แบบเนี้ยนะฮะ เพราะว่าการสวดมนต์เนี่ย จริงๆเนี่ยมันเป็นอุบายของครูบาอาจารย์ให้เราทำสมาธินะครับ มันเป็นการการสวดมนต์เนี่ยมันจะเป็นการรู้ไง การเข้าไปรู้อ่ะเข้าไปอยู่ในอารมณ์อารมณ์หนึ่งแต่ว่าการสวดมนต์มันจะหยาบหยาบกว่าการที่เราจะมาจับลมหายใจการที่เราจะมารู้คำภาวนาในใจอะไรอย่างเงี้ย นะฮะมันหยาบกว่าก็คือเริ่มต้นแบบหยาบๆก่อนแล้วก็มาละเอียด นะฮะเพราะว่าสมาธิอ่ะยิ่งขั้นสูงมันจะยิ่งละเอียดขึ้นไป นะ ผมก็รู้สึกว่าเออมันผิดแล้วแหละ พอวันถัดมาเนี่ยผมก็เลยเปลี่ยนเลย ตัดทิ้งหมดเลย มาเหลือบทสวดแค่บทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ รอบเดียวจบเดียว นะแล้วก็คาถาเงินล้านสามจบ นะฮะ จากที่เคยสวดแบบคาถาเงินล้านนี่สวดวันละวันละสามสิบจบเลยนะ เหลือสามจบ นะนี่ไม่รู้ไม่ไม่เอาคาถาอื่นมารวมนะคาถาอื่นอีกโอ้โหบานตะไทยอ่ะ ตัดทิ้งหมดเลยไม่เอา ไม่เอาละ ก็มา มาเน้นสวดก็คือสวดช้าๆเลยคราวนี้เราเน้นเอาคุณภาพแล้วไม่เอาปริมาณแล้ว เราต้องการจะสวดเพื่อให้มันมีสมาธิอะนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นการสวดที่ ผิดอะผมบอกเลยคือมันสวดด้วยความเร่งร้อนเร่งรีบรีบร้อน ไอ้คำว่าร้อนเนี่ยเป็นการตั้งต้นที่ผิดมันเป็นการที่เราเอา เอานิวรณ์มาตั้งต้นนะ นะสวดด้วยความอยากเราอยากดีถูกไหม นั่นก็คือนิวรณ์เราเอานิวรณ์มาตั้งต้นแล้วมันจะ มันจะพัฒนาได้ยังไงมันเข้าสมาธิไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าตราบใดก็ตามที่เรามีนิวรณ์เนี่ย มันก็เป็นจิตเราจะไม่เป็นสมาธิ นะฮะ ผมก็เอาใหม่เลยคราวนี้พอเราเห็นว่า บทสวดมนต์มันสั้นแล้วใจเรามันจะไม่เร่งรีบแล้ว นะฮะผมก็ค่อยๆสวดสวดช้าๆสวดไปแบบช้าๆเลยนะโมตัสสะ เนี่ยช้าๆอย่างนี้เลย เราสวดทีเนี้ยมันจะเริ่มด้วย ใจที่รีบร้อนเนี่ยเราไม่มีละ การทำสมาธิของผมมันต้องเริ่มด้วย ใจที่เยือกเย็น นะฮะ ผมก็สวดช้าๆเลยถ้าอยู่ๆมันเกิดไปสวดเร็วๆผมก็ดึงให้มันช้าเลย สวดด้วย ความรู้สึกให้มันช้าๆเราเน้นคุณภาพ รู้แล้วรู้ไปด้วยนะรู้ไปทีละพยางค์เลย สวดทีละพยางค์รู้ไปทีละพยางค์แต่รู้แบบสบายๆนะฮะไม่เพ่งนะ รู้แบบไปแบบสบายๆให้จิตมันสบายถ้ารู้สึกว่ามันเพ่งมันตึง ก็จะสวดให้มันช้าลงไปอีกผ่อนมันออกไปและสวดให้มันช้าลงไปอีก เพื่อคลายมันออก นะเพราะสำหรับผมเนี่ยการเพ่งการตึงเนี่ยมันมีความอยากเข้ามาผสม มันทำให้ใจเราไปไม่ถึงสมาธิ นะฮะ อ่ะ นั่นแหละพอผมทำอย่างเงี้ยวันแรกก็รู้สึกว่า เออ มันดี มันดีเพราะอะไรเพราะว่าพอผมสวดเสร็จปั๊บเนี่ยผมมานั่งสมาธิต่อจากที่เราเคยสวดเป็นชั่วโมงเนี่ย วันนี้มันถึงมันไม่ถึงสิบนาทีแล้วเรามีเวลา ผมก็มานั่งสมาธิ ก็รู้สึกเลยว่าจากที่เคยต้องไปนั่งเริ่มจากนับหนึ่งเนี่ยตอนนี้เรามานับสามนับสี่แล้ว เรามาเริ่มจากอุปจาระเลย รู้สึกเลยทันที นะฮะและพอผ่านเนี่ยพอผ่านไปได้ พอผมเปลี่ยนวิธีการสวดแล้วผ่านไปได้ประมาณสัก สองอาทิตย์ได้เนี่ย ผมก็เริ่มรู้สึกเลย วันนั้นเนี่ยพอสวดเสร็จปั๊บจิตผมเนี่ยมันเกิดปิติอิ่มเอิบขึ้นมาทางใจ ไออาการเนี่ยมันสำหรับผมนะมันเป็นอาการที่ บ่งบอกแล้วว่าเออเนี่ยกำลังจะเข้าฌานละมันเป็นการที่เราจะกระโดดจากอุปจาระ นะจิตกำลังจะรวมเข้าสู่เป็นฌานอย่างเงี้ย เนี่ยผมรู้สึกว่าเออเนี่ยอย่างเงี้ยมาถูกต้องแล้ว นะฮะและสอง อีกอย่างที่ผมรู้สึก รู้สึกได้ว่าเออสวดมนต์อย่างเงี้ยมันได้ผลแล้วก็คือ เวลาผมเนี่ยเจออุปสรรคเนี่ย อุปสรรคเนี่ยมันผ่านไปได้แบบง่ายๆง่ายแบบที่เราคาดไม่ถึงอะนะฮะ ผมก็มานั่งนึกดูอ้อไอ้คาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีเนี่ย จะมีบทบทหนึ่งเนี่ยที่เป็นคาถาปัดอุปสรรค นะฮะ ผมก็เริ่มรู้สึกว่าเออเฮ้ย เป็นผลของคาถาหรือเปล่า ทั้งที่ไอ้ไอ้ก่อนหน้านี้สวดยาวๆเนี่ย มันเป็นสิบปีเนี่ยไม่เคยเห็นผลอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยนะ นะฮะอันเนี้ยเป็นผลที่ผมรู้สึกว่าเออ ผมเชื่อว่ามันใช่อ่ะ มันเห็นมันเห็นขึ้นมานะว่าเออเนี่ยผลมัน มันเกิดเป็นผลขึ้นมาได้อะ ฉะนั้น ข้อสรุปของผมนะ คือสวดยังไงก็ได้ให้ใจมันเป็นสมาธิ ใจสมาธิมันต้องไม่ไม่เริ่มจากนิวรณ์ ใจสมาใจที่เป็นสมาธิต้องเริ่มจากใจที่เยือกเย็น มีความสบาย นะฮะ ฉะนั้นอ่ะ ข้อสรุปของผมนะก็คือหนึ่งวิธีของผม หนึ่งก็คือ สวดให้น้อย เรากำหนดบทสวดให้มันไม่เยอะ เอาให้เราสวดได้รู้สึกว่ามันมันไม่เป็นภาระ ถ้าเรารู้สึกว่าเราสวดแล้วเป็นภาระไปนอนดีกว่า นะเพราะว่ามันจะมีความร้อนเข้ามามีความร้อนรนเร่งรีบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไปนอนเถอะมันผมรู้สึกว่ามันมันไม่มีไม่มีประโยชน์อะนะฮะ หนึ่งคือสวดให้น้อย กำหนดเอากำหนดเอาตามสบายเพื่อนๆเลยอยากสวดบทไหนเอาเลย นะฮะสอง สวดช้าๆเราสวดเน้นคุณภาพไม่เน้นปริมาณละ สวดไปช้าๆสบายๆ สาม ให้รู้ รู้คำสวดไปด้วย รู้ไปทีละพยางค์เลย รู้ไปทีละพยางค์อย่างสบายๆนะฮะ สำคัญคืออย่าให้มันเกร็งมันเพ่ง ถ้ารู้สึกว่ามันเกร็งมันเพ่งเนี่ยให้ผ่อนออกมา ผ่อนออกมาแล้วก็สวดให้มันช้าลงไปอีก แล้วมันจะคลายออก นะครับ เนี่ย อันนี้เป็นวิธีการในการสวดมนต์ของผมที่ผม ได้ข้อสรุปจากจากที่ผมสวดมนต์มาทั้งหมดเนี่ย ทุกวันนี้ก็ยังสวดอยู่ แต่ว่ามันก็มีบทสวดมากขึ้นเพราะว่า เราเพิ่มเข้ามาแต่ว่า จะไม่ให้มันมันรู้สึกว่ามันเป็นภาระเลย นะสวดในลักษณะที่เรายังสบายอยู่ นะครับก็มีเพิ่มเข้ามาอะไรเงี้ยก็ไปปรับใช้กันเอา ตามแต่ละคนถ้าใครอยากจะไปลองในสูตรของผมนะ นะฮะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย ก็มีการถอดใจไปแล้ว นะใครอยากจะลองกลับมาสวดมนต์ก็เอาวิธีผมไปใช้ได้นะฮะ ลองดู นะ ถ้าใครทำแล้วก็จิตเป็นสมาธิอ่ะผมเชื่อว่าก็จะได้เห็นผลของคาถากันบ้างแหละ นะครับ แล้วก็อีกอย่างคือข้อสำคัญ ข้อสำคัญอีกอย่างก็คือการแผ่เมตตาครูบาอาจารย์ท่านจะบอกว่าหลังสวดมนต์นั่งสมาธิให้แผ่เมตตา การแผ่เมตตาของผมเนี่ยทำตามของหลวงพ่อฤาษี หลวงพ่อฤาษีท่านสอนว่าการแผ่เมตตาเนี่ยให้เราตั้งใจว่าเรา จะรัก จะรักนะฮะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิด บนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นมดเป็นแมวเป็นหมาเป็นอะไร เราจะรักทั้งหมดเลย นะแล้วก็เราจะรักทุกดวงจิตทุกวิญญาณ ไม่ว่าจะอยู่บนโลกใบนี้อยู่บนสวรรค์อยู่บนอยู่ในนรกอยู่ที่ไหนก็ตามอยู่ในพรหมโลก นะฮะ เราจะรักทุกดวงจิตเหมือนกัน เนี่ย พอเราตั้งใจว่าเรา เอ่อจะรักใครเนี่ยเราก็คือเราอยากให้เขามีความสุขอะนะฮะแล้วมันจะแผ่ แผ่เขาเรียกว่ายังไงดีอะมันจะแผ่ออกได้อะจิตเราเนี่ยมันจะ มันจะแผ่เป็นเมตตาออกไปได้ นะฮะ ประโยชน์มันเกิดกับตัวเรา จิตที่เป็นเมตตาเนี่ย เป็นจิตที่อ่อนโยนเข้าสมาธิได้ง่าย นะและอีกอย่างก็คือเป็นประโยชน์ก็คือ ผู้ที่ได้รับกระแสเมตตาของเราอ่ะ เขาก็รู้ว่าเราอ่ะ หวังดีหวังดีต่อเขา เขาก็จะหวังดีตอบกลับมาที่เราเหมือนกัน เนี่ยถ้าใครอยากจะ มีคนรักเยอะๆหน่อย กว่าปกตินะก็ลองเอาวิธีการแผ่เมตตาแบบนี้ไปลองใช้ดู นะฮะ อ่ะ โอเค ก็ ผมเชื่อว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์ที่สุดในช่องของผมเลยนะ นะฮะถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเห็นว่าช่องเอ่อคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามกันไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเอ่อในเร็วๆเนี้ยผมจะมาทำคลิปแชร์ประสบการณ์ในการที่ผมฝึกสมาธิมานะ ก็ ยังไง วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ